กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม HillyX ในคลิปวิดีโอนี้นะครับอยู่กับผม HillyX ในเกม All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผม ก็ห่างหายไปนานนะครับกับเกม All Star Tower Defense นะครับผมเนี่ยเลิกเล่นเกมนี้ไปนานมากนะครับ ก็คือน่าจะประมาณเกือบปีหรือไม่ก็ หนึ่ง ปีได้เลยนะครับกับเกมนี้ ซึ่งตอนนั้นนะครับผมจำไม่ได้ว่าผมเลิกเล่นเพราะอะไรเกมมันน่าจะน่าเบื่อนะครับตอนนั้นมันไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เลยเลิกเล่นไปเนาะก็ตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาเล่นอีกครั้งแล้วนะครับผมเนี่ยต้องการที่จะเก็บประสบการณ์ก่อนนะครับแล้วค่อยมาเล่น ไอ ดี หลักนั่นเองเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์กับเกมนี้เลยนะครับก็คือเคยมีในอดีตแต่ตอนนี้คือลืมไปหมดแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเนี่ยจะ buff เออร์วินถูกหรือเปล่านะก็เพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาผมก็อยากฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับช่วยกันนะครับกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมถ้าคุณผู้ชมนะครับยิ่งกดไลค์คลิปนี้เยอะเท่าไหร่เนี่ยคลิปวิดีโอ All Star คลิปต่อไปนะครับก็จะออกมาเร็วเท่านั้นนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมโอเคครับถ้ากดไลค์กด subscribe กันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงในเกม All Star ของผมเนี่ยจะเล่นไปได้เก่งเท่าไหร่นะครับและนี่ก็คือผมเองนะครับ HillyX จอมบิด เราต้องสุ่มหาตัวละครดีๆมาใช้นะครับผมก็สุ่มไปเลย แล้วก็ตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับเกลือมากนะครับแต่อย่างน้อยก็ยังดีที่มีห้าดาวให้มาใช้ ต่อมานะครับผมก็มาลง story mode นะครับผมก็ใช้ลูฟี่นี่แหละในการผ่านด่านนะครับผมว่าน่าจะผ่านอยู่นะผมก็นั่งดูลูฟี่นะครับต่อยเอเลี่ยนจนผ่านด่านเลยและนี่คือการชนะครั้งแรกของผมในเกมนี้เหมือนตอนนี้นะครับระบบ Star Pass เนี่ยมันจะหมดอายุนะครับเสียดายมากเลยผมนะครับก็ลง story mode มายาวๆนะครับจนตอนนี้เลเวลสามสิบเก้าอยู่ที่ story mode Baroque Works นะครับหรือด่านวันพีนั่นเองเราต้องจัดการบอสตัวนี้นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้เลเวลสี่สิบ พอเลเวลสี่สิบนะครับเราเนี่ยจะใส่โค้ดได้ ผมไม่รอช้านะครับเอา Stardust กับเพชรที่ใส่โค้ดได้เมื่อกี้นะครับไปสุ่มหาตัวละครเลยผมรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับผมสุ่มอะไรก็เกลือไปหมดเลยห้าดาวแต่ละตัวที่สุ่มได้เอามาใช้จริงไม่ค่อยได้เลยนะเนี่ยแต่ที่เซอร์ไพรส์ผมที่สุดนะครับผมได้ห้าดาวตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามามันชื่อว่าเฟตันนะครับตัวนี้ ผมก็เลยเอาเฟตันนะครับไปเล่น story mode ด่านน้องไก่เฟตันค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่าใช้เงินอัปเกรดค่อนข้างน้อยแถม damage เกือบ สองแสน ซึ่งผมคิดว่าตัวนี้น่าจะดีที่สุดใน ไอ ดี ผมแล้วนะครับผมก็เลยจะเน้นอัปเกรดไอ้เจ้าตัวนี้เป็นพิเศษผมไม่คิดว่านะครับผมเนี่ยจะเล่น Infinite Mode มาถึง wave หกสิบ เลยนะเนี่ยแล้วผมนะครับก็บ้านแตกที่ wave หกสิบเจ็ดนะครับมาได้ค่อนข้างไกลเลยแล้วก็ได้ damage ไป สามร้อยหกสิบ เอ็ม ผมมาสุ่มลูฟี่ห้าดาวนะครับตอนนี้เนี่ยผมต้องการทำลูฟี่หกดาวขาดแค่ตัวผสม ตัวผสมที่ต้องการ อีโวนะครับมันหาไม่ค่อยยากนะครับผมเล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะสามารถ อีโว ลูฟี่หกดาวได้แล้วโคตรเท่หกดาวตัวแรกของผมนะครับลูฟี่สเน็กแมน ไม่มีลูฟี่ร่างเทพนิกะ ก็ใช้ร่างสเน็กแมนไปแทนก่อนแล้วกัน มันเป็นตัวเก่าแล้วนะครับ damage เบามาก damage แค่ เก้าหมื่น เองนะ ผมเลยตัดสินใจนะครับที่จะ craft orb ของลูฟี่มาใส่ ลูฟี่จะ damage เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า Story Mode ด่าน Beach นะครับ มันจะมีตัวแอร์แล้วผมใช้โบลี่กันแอร์นะครับ แบบ damage น้อยมาก แล้วคุณผู้ชมดูนะครับโบลี่ผมมันหายไปไหนก็ไม่รู้โคตรฮาเลย ภารกิจต่อไปนะครับ ผมเนี่ยต้องไปเล่น Story Mode ยาวๆนะครับเพราะผมเนี่ยต้องผ่านด่าน Story Mode ที่ แปด ผมเนี่ยจะได้สุ่มตู้ไวได้สักที แล้วก็เหลือบอสตัวสุดท้ายนะครับเมลเอมผมก็จัดการไปได้อย่างง่ายดายแล้วตอนนี้นะครับเราจะสามารถสุ่มตู้ไวได้ Unlock Banner Y ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนะครับ ผมก็เลยมาลง Infinite Mode อีกครั้งนึง ผมอยากรู้ว่าตอนนี้นะครับผมเนี่ยสามารถทำ damage ไปได้เท่าไหร่นะครับผมก็จะใช้โกโจเนี่ยยื้อ wave นะครับในการหยุดเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่มีตัว slow motion อย่างหนวดดำนะครับทำให้เราเล่นยากมากนะครับแต่โกโจก็พอใช้ขัดไปแทนได้ก่อนอยู่ ตอนนี้มอนจะเข้าบ้านแล้วนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะแพ้เรียบร้อยนะครับ จบที่ wave เจ็ดสิบหก แต่ damage ที่ได้มานะครับ สองจุดหนึ่ง บี คุ้มค่ากับที่ผมลงมาก ไม่เสียแรงเปล่าเลย ตอนผมว่างๆเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่ง เอ เอฟ เค เล่นแบบนี้เลย ผมสุ่มอยู่ดีๆนะครับ ผมได้ตัวลับมิสเตอร์ซาตานมาเฉยเลย ผมสุ่มได้เดธโน ตห้าดาวด้วย ตอนนี้นะครับผมมีตัวกันแอร์ดีๆแล้วนะครับมิซึกิผมไปสุ่มได้ตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่มันดีกว่าโบลี่แน่นอน เดี๋ยวเรามาพิชิต trial สามกันดีกว่า ซึ่งผมจะใช้มิซึกิกับลูฟี่นะครับ แต่ถ้า สองตัวนั้นไม่ไหวนะครับผมต้องไปทำรอยมัสแตงหกดาวมาช่วยแล้ว ไม่ลองไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า ผมนะครับจะเล่นในโหมด Extreme ด่านนี้มันยากตรงตัวแอร์นะครับ ตัวแอร์มันเลือดเยอะนะ แต่ผิดคาดนะครับมิสกิผมเอาอยู่ ผมคิดว่าท้ายเกมผมน่าจะไม่ไหวนะครับ ผมเลยฟาร์มตัง ผมเนี่ยจะอัปเกรดบูมาไปถึงแค่ wave ที่ สิบสาม พอ แล้วก็เก็บเงินรอวางลูฟี่อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาวางลูฟี่กันเลยดีกว่านะครับ ผมเนี่ยจะวางลูฟี่ไว้ตรงนี้เลย โอเค wave สิบห้า แล้วนะครับ ขายบูมาแล้วก็อัปเกรดลูฟี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าลูฟี่เราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับ วางแค่ตัวเดียวเอง ตอนนี้เหลือตัวแอร์ตัวสุดท้ายนะครับกับบอส คุณผู้ชมบอสใกล้ตายแล้วนะครับ และเรียบร้อยครับบอสตายแล้ว ลงครั้งเดียวผ่านเฉยเลยเป็นไปได้ไงเนี่ย ตอนนี้นะครับผมลง trial สองอยู่ ผมคิดว่าน่าจะชิลด่านนี้ เพราะว่าผมเนี่ยสามารถลง trial สามได้ trial สองก็น่าจะ easy นะ บอสก็ใกล้จะตายแล้วคุณผู้ชม ได้มาเลยครับผม orb ระเบิด ตอนนี้นะครับผมก็มาขอพรกับเอเลนนะครับ เวลามาขอพรแต่ละครั้งนะครับเลเวลเราจะลดลงนะ All Star ทำ map ออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับดูดิคุณผู้ชม โอ้โห สวยจัด เรานะครับก็จะมาขอพรกับยูมิวยูมิวจะให้พรเรา สาม ข้อให้เราเลือก ผมเนี่ยขอพรข้อสองนะครับขอให้ผมรวย ผมก็จะได้เพชร Stardust แล้วก็เงินนะครับ เรานะครับขอพรได้หลายรอบมากนะครับ ซึ่งมาขอพรครั้งต่อไปนะครับเราเนี่ยต้องมีเลเวลร้ ร้อยยี่สิบหก เลยนะ หลังจากนะครับที่ผมเนี่ยมีเพชรกับ Stardust เยอะ ผมก็ใช้มั่วแหลกมากเลย สุ่มนู่นสุ่มนี่นะครับ สุ่มไม่หยุดเลย ผมสุ่ม Stardust ได้โจลินด้วย ลาดิสพี่ของโกคูผมก็สุ่มได้ ผมสุ่มได้เนทโนตตัวที่สองพร้อมกับได้บุ๊กมาด้วยนะครับ อามีนผมก็สุ่มมาได้ แต่อย่างน้อยนะครับผมก็ได้ตัวใหม่ๆบ้างอย่างอาลีบาบาห้าดาวนะครับ และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเพิ่งใช้เพชรหมดไป เออร์วินเข้าตู้ครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมดูเพชรผมดิ โอ้โห โคตรสวยเลย สงสัยผมต้องหาบูเพื่อที่ทำขึ้นหกดาวแล้วก็มา buff แทนเออร์วินนะ ตอนนี้นี่ครับผมก็สามารถทำกิลกาเมสหกดาวได้หกดาวตัวที่สองของเรา แต่ผมเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่ากิลกาเมสเนี่ยมันโดน nerf จากค่าวางหนึ่งล้านปรับเป็นสิบล้านนะครับโคตรเสียใจเลยทำมาหกดาวไม่ได้ใช้เลยสักครั้งนะครับเพราะไม่มีเงินวาง ผมก็เลยมาลง story mode ยาวๆเพื่อเก็บเวลนะครับผมก็ลง story mode กับเพื่อนผมนะครับคุณผู้ชมสามารถไปกดติดตามมาได้นะครับที่ช่องดูดีครับฝากกันหน่อยนะคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับผมก็เลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะครับสามารถไปโลกสองได้แล้ว เดี๋ยวเราไปโลกสองกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่โลกสองแล้วนะครับอือพอมาโลกสองแล้วรู้สึกอลังการขึ้นเยอะเลย คุณผู้ชมเห็นอะไรในตู้ไวหรือเปล่าครับนั่นเลยครับโครงกระดูกบลูกมานะครับผมเลยทำการสุ่มไปเลย โชคดีนะครับที่ผมมีเพชรพอการันตีนะครับบุ๊กเนี่ยผมสุ่มได้แบบการันตีเลย แล้วต่อไปนะครับเราเนี่ยต้องไปหาส่วนผสมเพื่อที่จะทำบุ๊กหกดาว แล้วตอนนี้นะครับเราเนี่ยสามารถ อีโว บุ๊กได้แล้วนะครับ อีโว ไปเลย นี่คือหกดาวตัวที่สามของเรา เดี๋ยวเรามา อีโว ไข่ สิบเปอร์เซ็นต์ Easter Egg กันดีกว่า ผมได้มานานแล้วนะครับ พอเรา อีโว ออกมานะครับ เราจะได้ Water Mage นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะ อ๋อ คุณผู้ชมมันคือจูเวียจาก Fairy Tail นะครับ มี Blessing ด้วยคุณผู้ชมเป็นฝนตกแบบนี้เลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมด farming นะครับ ผมเล่นกับใครก็ไม่รู้อีกสองคนนะครับปกติเนี่ยผมจะเล่นแต่คนเดียวนะ แต่อันนี้มีเพื่อนเล่นด้วยก็รู้สึกดีมากเลยนะครับ เพราะมีคนแบกเรา คือผมไม่เคยมาถึง wave ไกลขนาดนี้เลยนะ และสุดท้ายนะครับผมก็ไปได้สูงสุดแค่ wave เก้าสิบสาม พร้อมกับ damage ที่ได้ไป สิบหก บี โคตรเยอะเลย ตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็จะ craft orb ของอาร์มินนะครับ เพราะว่าผมมีวัตถุดิบพอดี คือผมอยากรู้ว่าถ้าอาร์มินใส่ orb เนี่ยจะเก่งไหม ผมก็เลยลองเอาอาร์มินไปเล่นดูนะครับ ผมคิดผิดมากเลย อาร์มินแม่งโคตรกากเลยนะครับ ตีทั้งช้าแล้วก็วงโคตรเล็กเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็มา craft Death Orb นะครับ ผมเนี่ยจะเอา Death Orb นะครับไปใส่กับคีระห้าดาวนะครับ ผมอยากรู้ว่า damage มันจะเท่าไหร่ มันยังพอฟาร์ม damage ได้อยู่หรือเปล่า damage ก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับผม พอเวลาถูก buff damage อยู่ที่ ห้าแสนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ ถ้าทำขึ้น หก ดาว คุณผู้ชมครับหนวดขาวมาตู้ X นะครับ ผมเนี่ยต้องการหนวดขาวที่จะไปทำหนวดดำหกดาวนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาคือผมไม่มีเพชร เดี๋ยวเราไปลงโหมด ticket กันดีกว่านะครับ ดีนะที่โลกหนึ่งมันมีโหมดนี้ด้วย ผมจะเลือกรางวัลเป็น Banner X นะครับ ถ้าเราจัดการมอนใน map ได้เนี่ยเราจะมีสิทธิ์สุ่มได้หนวดขาวนั่นเองผมเล่นในโหมด Extreme นะครับ โหมด Extreme เนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการได้ตัวละครเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ก็โคตรยากนะครับ ผมไม่มีตัวละครดีๆกำลังโม้อยู่นะครับ อยู่ดีๆก็ได้มาเลยนะครับ ห้า ดาวหนวดขาว ได้มาแบบงงๆ ตอนนี้นะครับผมเลเวล หนึ่งร้อย สิบห้า ผมสามารถไปโลก สาม ได้แล้วเดี๋ยวเราลองไปกันดูดีกว่า และนี่ก็คือโลก สาม นะครับ สวยมากแต่ว่าก็ lag เหมือนกันนะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในโหมด challenge หนึ่งนะครับผมมาลงเอา orb ไฟนะ ก็มีกิยูกับเซนิสึนะครับคิดว่าน่าจะผ่าน แล้วก็เรียบร้อยครับผมสามารถผ่านด่านนี้ไปได้ ได้ orb ไฟมาเป็นที่เรียบร้อย เล่นตั้งนานนะครับผมเพิ่งเห็นดาบของเคียวจูโร่ผมมาขอพรกับเอเลนอีกแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่สอง จริงๆผมจะขอให้ผมรวยนะครับแต่มันขอซ้ำไม่ได้นะ ผมเลยขอให้ได้พลังมาแทน ถ้าเราขอพลังนะครับเราเนี่ยจะได้ตัวละครที่เป็นคล้ายๆเดดโนตมานะครับมันเหมือนเป็นยมทูตในเรื่องนะครับเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นใน Infinite Mode กันดูดีกว่าคุณผู้ชม ผมเนี่ยจะเอาตัวปั๊มตังไปเยอะหน่อยนะ คือต้องใช้เงิน ห้า ล้านบาทในการวางเลยคุณผู้ชม และผมนะครับก็เริ่ม buff วน auto เลย ซึ่งกว่าจะทำถูกวิธีนั่นก็คือใช้เวลานานมากเลยนะ ตอนนี้นะครับ wave ห้าสิบ แล้วผมมีเงินอยู่ ห้า ล้านบาทนะครับผมเนี่ยสามารถที่จะวางตัวละครมันได้แล้วนะ ผมก็จะวางไปเลยตรงนี้นะครับ น่าจะครอบคลุมที่สุดแล้ว ไอ้ตัวนี้นะครับมันก็คือเดโนดีดีนี่เอง damage สองร้อยหกสิบแปด เอ็ม เลยนะครับ มันเหมือนเดดโนตหกดาวนะครับ แต่แค่มันเนี่ยวางได้แค่ตัวเดียวนะ เราต้องกดเดนโนแล้วนะครับ มอนจะเข้าบ้านแล้วปุ๊บ โอ้โหคุณผู้ชมดู damage ที่ผมได้ดิ ได้ เก้าจุดเจ็ด บี นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเดดโนตผมเนี่ยเลเวลหนึ่ง ถ้าเรามีหนวดดำที่โซโลมอนเนี่ย ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะสามารถทำ damage ได้เยอะกว่านี้นะ ผมคิดว่ากดครั้งเดียวเนี่ยน่าจะได้อาจจะถึง หนึ่งร้อย บี นะ ผมคิดว่านะ แล้วในที่สุดนะครับหนวดดำเข้าตู้แล้ว ผมไม่รอช้านะครับ สุ่มไปเลย แล้วในที่สุดนะครับผมก็ได้แล้วนะครับหนวดดำห้าดาว ต่อไปนะครับเราเนี่ยต้องไปหาวัตถุดิบเพื่อที่จะทำหนวดดำหกดาวนั่นเอง และในที่สุดนะครับผมก็ได้ตัวละคร อีโว ครบแล้ว เดี๋ยวเรา อีโว ให้เป็นหนวดดำหกดาวกันเลย หกดาวตัวที่ห้าของ ไอ ดี ผมนะครับ โอ้โห ต่อจากนี้ผมคิดว่าน่าจะสบาย ตอนนี้ผมสามารถ อีโว รอยมัสแตงหกดาวได้นะครับ ก็ อีโว ไปเลย คีราหกดาวก็ อีโว ได้แล้ว ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน Infinite Mode นะ ผมลองเอาหนวดดำมาโซโลมอนแล้วกดเดนโรดดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ปึ๊บ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บี โอ้โห เป็นไปตามที่ผมคาดเดาจริงด้วยนะครับ พอมีหนวดดำแล้วแบบดีขึ้นเลย ผมสามารถกดเดนโรดได้อีกรอบนะครับ เดี๋ยวเรากดเลยดีกว่า จะได้เท่าไหร่กดเลย โอ้สองร้อยสิบเก้า บี นะครับ โอ้โห เอาจัด เดี๋ยวเราลองมารับ quest เพชรดูดีกว่านะครับว่าเพชรผมจะได้เท่าไหร่ ได้เพิ่มมา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับ เยอะมากเลยนะ อู้เฮ้ย คุณผู้ชม หกดาวออก สุ่มครั้งเดียวเลย ตอนนี้มิตสึริเข้ามาในตู้แซดนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มเลย อุ้ย เอาออกเฉยเลยคุณผู้ชม สุ่มแค่สองครั้งเองนะ และนี่ก็คือบีซิ่งของมิสซิลีนะครับ ตอนนี้นะครับผมสุ่มหายามิสี่ดาวจะทำขึ้นหกดาวนะ และตอนนี้นะครับผมก็สามารถอีโวยามิเป็นหกดาวได้แล้ว หกดาวตัวที่เจ็ดของ ไอ ดี โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเล่นโหมด Adventure กันดีกว่า ด่านที่ผมจะลงนะครับจะเป็น Random Boss Rush หนึ่งนะครับรางวัลของด่านนี้นะครับก็จะเป็นออฟดดดำนั่นเองเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูดีกว่าด่านนี้นะครับจะค่อนข้างพิเศษหน่อยคุณผู้ชมมันนะครับจะเป็นการสุ่มทุกการวางตัวละครของเรานะครับสมมติผมวางไปปุ๊บมันจะสุ่มตัวละครจากกระเป๋าเราออกมานะครับอย่างเช่นผมมีเซเบอร์ผมมีอินุยาชะอย่างเงี้ยมันก็จะสุ่มออกมานะครับพอมันสุ่มออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวละครพวกนั้นนะครับในการชนะด่านนี้แค่นี้เลยคุณผู้ชมผมเนี่ยผ่านได้เพราะว่าผมเนี่ยสุ่มได้เซเบอร์กับอินุยาชะนะครับแล้วตอนนี้นะครับบอสก็ใกล้ตายแล้วนะครับ ในที่สุดนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับออฟหนวดดำคุณผู้ชมครับตอนนี้เพชรผมน้อยมากนะครับผมมีเพชรอยู่แค่ แปดพันสี่ร้อย เองผมนะครับจะลองสุ่มดูนะครับผมอยากได้ทันเฮนงูมากเลยคือถ้าได้นี่คือผมปิดคลิปเลยนะเนี่ยเอาเฮ้ยทำไมมันออกง่ายอย่างนี้เนี่ยครั้งเดียวเลยและนี่คือ blessing ของทันเฮนงูนะครับมังกรไม้ห้าหัวโคตรเท่ซึ่งผมก็แวะไปสุ่มตู้ W นะครับครั้งเดียวออกเฉยได้ริมารูหกดาวนะครับวันนี้ผมดวงดีมากเลยไปเลยไม่รู้ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน story mode โลกหนึ่งด่านสุดท้ายแล้วนะครับถ้าผมผ่านด่านนี้เนี่ยผมก็สามารถไปเล่น story mode โลกสองได้แล้วผมก็ลองนะครับเอาเจ้าทันเฮนงูมาเล่นดูนะครับตัวมันค่อนข้างพิเศษมากเลยอารมณ์แบบเหมือนมีตัวละครห้าตัวหกตัวอยู่ในตัวเดียวกันอ่ะเออผมจะพูดยังไงดีอ่ะคือมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้อ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมต้องลองสุ่มตัวละครแล้วลองมาเล่นดูนะครับคือผมไม่รู้ว่าถ้ามีออฟเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับอันนี้คือมันยังไม่มีออฟมาใส่นะโอเคตอนนี้ครับบอสก็ตายไปที่เรียบร้อยละก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสนุกชอบถูกใจคุณผู้ชมกันหรือเปล่านะครับกับการที่ผมเนี่ยกลับมาเล่นเกม All Star Tower Defense อีกครั้งนะครับซึ่งผมนะครับก็ห่างหายเกม All Star เนี่ยไปค่อนข้างนานมากเลยนะครับปีนึงเลยเนาะคืออัปเดตอะไรเยอะแยะไปหมดผมตามไม่ทันเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องมาเล่นเก็บตามทีหลังนะถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากเห็นผมเล่นเกม All Star อีกครั้งนะครับก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้คนกดไลค์กด sub เยอะเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเล่นเกม All Star อีกนะครับยิ่งกดไลค์เยอะเท่าไหร่ยิ่งกด sub เยอะเท่าไหร่นะครับคลิปเกม All Star ก็จะยิ่งออกมาเร็วมากเท่านั้นนะครับผมเออก็ฝากกันด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย